ก่อนย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเก่าตามลำพัง ความเงียบงันของมันช่างหนักอึ้ง เขาและลิน ภรรยาผู้ล่วงลับ เคยฝันว่าจะมาสร้างครอบครัวที่นี่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มันกลับเป็นเพียงอนุสรณ์สถานแห่งความฝันที่พังทลาย ความโศกเศร้าเกาะกุมหัวใจของเขาไว้แน่น ในทุกย่างก้าวที่เดินไปตามโถงทางเดินที่ว่างเปล่า คืนแรกในบ้านหลังนั้นก่อนล้มตัวลงนอนบนฟูกที่ปูไว้ชั่วคราว ท่ามกลางความมืดและความเงียบ เขาได้ยินเสียงแผ่วเบาเหมือนลมพัดเข้ามา เสียงนั้นกระซิบเรียกชื่อของเขา กร เขาลืมตาโพลง พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงเสียงความคิดถึงที่ยังคงก้องอยู่ในหัวใจ หลายสัปดาห์ผ่านไป เสียงกระซิบยังคงดังขึ้นเป็นครั้งคราว แต่ละครั้งมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเริ่มไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพียงจินตนาการอีกต่อไปหรือไม่ เช้าวันหนึ่ง เขาพบว่ากล่องดนตรีที่เขาเคยซื้อให้ลิน วางเปิดอยู่บนโต๊ะ ทั้งที่เขาจำได้แม่นว่าปิดมันไว้ก่อนจะเข้านอน น้ำเสียงที่กระซิบเริ่มเปลี่ยนไป มันฟังดูคล้ายกับเสียงของลินมากขึ้นทุกที มันกระซิบถึงความทรงจำเก่าๆ เรื่องตลกที่รู้กันเพียงสองคน มันคือการปลอบประโลมที่แสนโหดร้าย ก่อนเริ่มพูดคุยกับเสียงนั้นด้วยความหวังอันริบหรี่ว่าอาจจะเป็นเธอจริงๆ เอกเพื่อนสนิทของกรแวะมาหา เมื่อก้าวเข้ามาในบ้าน เขาก็สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกผิดปกติ กรดูซูบผอมและอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด เอกพัดแสดงความกังวลและถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง เอกพยายามเกลี่ยกล่อมให้กรย้ายออกจากบ้านหลังนี้สักพักเพื่อไปพักใจ แต่กรกลับโกรธจัดและตะคอกใส่เพื่อนว่าเขาไม่เข้าใจ ลินอยู่ที่นี่ เธออยู่กับผมที่นี่ เขายืนยันเสียงแข็ง หลังจากที่เอกกลับไปแล้ว บรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไปในทันที เสียงที่เหมือนกับเสียงของลินไม่ผิดเพี้ยนกระซิบขึ้นข้างหูของเขาว่า เขาจะพรากคุณไปจากฉัน ความเย็นยะเยือกเข้าเกาะกุมร่างกายของกรจนสั่นสะท้าน กรทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาตะโกนเข้าไปในความมืดด้วยความสิ้นหวัง ลิน ถ้าเป็นคุณจริงๆก็ปรากฏตัวออกมาสิ ทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบสงัดลงอย่างขนลุก กรอบรูปของเขาที่ถ่ายคู่กับลิน ซึ่งวางอยู่บนหิ้งพลันร่วงหล่นลงมากระแทกพื้น กระจกแตกละเอียด แล้วเสียงกระซิบใหม่ก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงของลินอีกต่อไป แต่เป็นเสียงแหบแห้ง โบราณ และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นร้าย มันวาจากไปแล้ว มันหัวเราะเยาะ แต่ความโศกเศร้าของเจ้า มันหอมหวานเหลือเกิน มันเรียกหาข้า และตอนนี้ข้าจะไม่มีวันจากไปไหนแล้ว กรสั่งอยู่ในเก้าอี้เอนหลังในห้องนั่งเล่นที่ตอนนี้ตกแต่งเสร็จแล้ว แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนสุสาน เขามองตรงไปข้างหน้าด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่องอยู่ในหัวของเขา กลายเป็นเพื่อนร่วมทางถาวรที่เขาไม่อาจหนีพ้น เขาไม่ต่อสู้อีกต่อไปแล้ว เขาทำเพียงแค่ฟัง